เคยมีบทเรียนแล้ว ถ้าดอกเบี้ยถ้าเงินเฟ้อขึ้นแบบไม่สามารถ control ได้จะอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหม พอเงินมันเฟ้อขึ้นไปเรื่อยสุดท้ายเนี่ยสิ่งมันจะเกิด worst case ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศตอนนี้ถูกปะ ที่ค่าเงินพังอ่ะ
พลาดไม่ได้คอร์ส ซี เอส ไอ รุ่นที่ ยี่สิบห้า คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆกับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า สิบ ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุน สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ case study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ หรือโรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนเดิม สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ข้อที่สี่การตีราคาหุ้นนะครับ จริงๆอันนี้เบสิกนะผมว่าอาจารย์ท่านอื่นก็น่าจะสอนนะแต่เอาเราถือว่าปูพื้นฐานแล้วกันนะครับ หุ้นเนี่ย ตีราคาอย่างนี้ อันนี้เข้าจาก เซ็ตนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตเทรด ดอท คอม ก็ได้นะครับหน้านี้เป็นตัวสรุปนะครับ เวลาเรา search เข้าไปใน search ชื่อมาอันนี้คือหุ้นนี่จะเป็นน่าจะปตทนะปตท สมมติ search พี ที ที เข้าไปปุ๊บแล้วกดงบการเงินและผลประกอบการตัวนี้เด้งขึ้นมาปึ้ง สิ่งที่เราต้องดู อันแรก เราถามพื้นฐานก่อนนะพื้นฐานแบบเบื้องเบื้องต้นอันนี้ basic นะ แต่พอจริงเราต้องต้องปรับใช้อีกค่อนข้างพอสมควรข้อที่หนึ่ง พี อี Price to Earning บอกอะไรครับ พี อี บอกความถูกแพง นะครับ พี อี ต่ำคืออะไร ถูก พี สูงคือ แพงแต่ แต่วันนี้ <laughs> วันนี้หุ้น พี ต่ำมัน มันเต็มตลาด เยอะไปหมดเลยนะครับ และหุ้นที่ พี อี สูงก็ก็ยังมีบ้าง ถูกไหมนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มเริ่มยากแล้วเพราะอะไรเพราะภาวะตลาดแบบนี้การใช้ตัว ตัว พี อี มามาบอกแทบไม่บอกอะไรเราเลย นะครับเพียงว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยหนึ่งคำถามแรก ถ้าเราดูถ้าเราซื้อที่ราคาสามสิบสี่บาทกี่ปีคืนทุนข้อที่หนึ่งก็คือ พี อี ตัวเนี้ย เจ็ดปีคืนทุน แปลว่าคุณซื้อจ่ายสามสิบสี่บาทเนี่ยและแล้วบริษัทเนี่ยมีกำไรปีละ สี่บาทเนี่ย แสดงว่า บริษัทต้องมีกำไรแบบนี้กี่ปี ก็เอา สามสิบสี่ ตั้งหารตัว สามจุดเก้าสอง ก็จะออกมาเป็นประมาณ เจ็ด กว่าๆเนาะนะครับเนี่ยคือกี่ปีคืนทุน common sense นะครับ อันที่สองคือ เราอยากรู้ว่าหุ้นตัวนี้เราซื้อถูกหรือแพงกว่าเจ้าของกี่เท่า เพื่ออะไรเพื่อได้ประเมินว่าเฮ้ยเราซื้อตัวนี้ในราคาที่ถูกหรือแพงถูกไหมดูตรงไหนครับ ข้อที่สองคือ price per book price per book ตัวนี้ใช่ไหม price per book price per book ก็คือ P ทุกอย่างเอา P ตั้งเพราะอะไร เพราะอยากจะรู้ว่าที่ราคาที่เราซื้อเนี่ยเทียบกับ เทียบกับอันแรกเทียบกับ earning ใช่ไหมรู้ว่ากี่ปีคืนทุน อันที่สองเทียบกับ ต้นทุนเจ้าของ ต้นทุนเจ้าของของบริษัทอยู่ตรงไหนครับ ต้นทุนของหุ้นตัวนี้เลยที่เจ้าของต้นทุนของเขาอะอยู่ไหน คือ คือ book มูลค่าหุ้นทางบัญชี book value book value เกิดจากอะไรครับ เกิดจากเอาสินทรัพย์ใช่ไหมสินทรัพย์เนี่ยของบริษัททั้งหมดเลยนะ ลบหนี้ออกไป เหลือผู้ถือหุ้นใช่ไหม และหารจำนวนหุ้นทั้งหมดต่อชิ้น ต้นทุนปตทคือณปัจจุบัน สี่สิบเอ็ด บาท นะครับ เราต้องซื้อกี่บาท ถ้าเราซื้อวันจันทร์เลย ซื้อเท่าไหร่ สามสิบสี่ บาท เฮ้ย แปลว่าแปลว่าเราซื้อได้ ถูกกว่าที่ เจ้าของคือกระทรวงการคลังนะ กระทรวงการคลังต้นทุนเขาสี่สิบเอ็ด บาท เรา สามสิบสี่เป็นไง หลายคนบอกผมมีอย่างนี้เต็มตลาดครับ เต็มตลาด นะครับ แบงค์แบงค์เต็มเลยครับ แบงค์อสังหาเต็มเลยครับ นะ ข้อที่สองใช่ไหม เราซื้อถูกหรือแพงกว่าเจ้าของเท่าไหร่ ตรงนี้คือเราซื้อถูกกว่าเจ้าของ ศูนย์จุดแปด เท่านะ คำถามที่สามที่เราต้องถามก็คือว่าตัวเนี้ย ถ้าเราจ่าย สามสิบสี่ บาทต่อหุ้นเนี่ย ถ้าเอาเงินมาซื้อ เราได้ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะเงินมาซื้อเนี่ยปกติเงินเงินมันต้องมี เราฝากธนาคารเราไปซื้อพันธบัตรมันต้องมีดอกเบี้ยเนาะนะครับ ถ้าเอาเงินมาซื้อหุ้นตัวนี้ให้ปันผลเท่าไหร่ครับ ห้าจุดแปดแปด อ่านั้นพื้นฐานตัวนี้คืออะไรหนึ่ง เจ็ดปีคืนทุน ซื้อถูกกว่าเจ้าของ ศูนย์จุดแปด เท่านะครับได้ปันผลปีละประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกหรือแพง ถูกหรือแพงครับ เออ ก็ ก็ไม่แพงเนอะ แต่นั้นครับ เดี๋ยวมีถูกกว่า มีหุ้นถูกกว่านี้ไหมมี ซื้อตัวไหนดีเป็นปัญหาคนรวยนะใช่ไหม เออไม่รู้จะซื้ออะไรเต็มไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่ต้องดูเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเบสิกนะครับสิ่งที่ต้องดูเพิ่มขึ้นคือบริษัทเนี่ยสินทรัพย์เขาอะโตขึ้นหรือเปล่า อันที่สองคือหนี้สิน เป็นยังไงบ้างน่ากลัวไหมเพราะวันนี้ดอกเบี้ยขาขึ้นน่ะหนี้สินน่ากลัวไหม น่ากลัวเพราะอะไรครับปตท.มีหนี้สินอยู่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน วันนี้ดอกเบี้ยขาขึ้น คุณว่าปตท.จ่ายแพงขึ้นไหม แพงขึ้นเดาได้ไหมอนาคตปตท.กำไรจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงถ้าดอกเบี้ยไม่ลงนะ ถ้าดอกเบี้ยลงไปไง ดีใช่ไหมเพราะกำไรจะเริ่มเพิ่มแล้ว หลายๆบริษัทของบ้านเราเนี่ยหนี้จุกเลยนะมีตัวที่ราคาลงมาในจุดน่าสนใจแต่แต่เรื่อง
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
เรายัง concern อยู่คือเรื่องของหนี้คือ ไอ วี แอล เบอร์หนึ่งของโลกเลยนะ ในเรื่องของที่เขาทำอ่ะ ขวดเพชรใช่ไหมขวดไอ้พลาสติกอะไรต่างๆเม็ดพลาสติก คือเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ แต่หนี้ ดอกเบี้ยเขาขึ้นนิดเดียวอ่ะ เขาจ่ายดอกเบี้ยทีแบบพอเราไปดูงบเราจะเห็นแบบโหอ้วกแตกอ่ะนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ concern เนาะในยุคดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ ตอนนี้ถ้าไปอ่านสื่อต่างๆนะเขาก็ยังบอกว่าดอกเบี้ยจะเข้าสู่ขาลงแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ ส่วนตัวผมไม่เชื่อแบบนั้นผมผมมองว่า เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดอะเหมือนเหมือนเมื่อกี้ ที่ที่บอกว่า ดอกเบี้ยเราเคยถูกมาตลอด ที่มันถูกมาตลอดเพราะอะไรเพราะตอนนั้นอเมริกากับจีนไม่ได้ทะเลาะกัน จีนเนี่ยผลิตของถูกให้อเมริกา พอผลิตของถูกปั๊บของมันก็ไม่ขึ้นถูกไหม เงินมันก็ไม่เฟ้อแต่ตอนนี้มันสู้กัน พอมันสู้กันเสร็จเนี่ยอเมริกาจะเอาของถูกที่ไหนครับ ไม่มีละคราวนี้ทำไง ย้ายผลิตประเทศตัวเองอีกเป็นไง เริ่มแพงขึ้นต้นทุนสูงขึ้นเงินเฟ้อเกิดแล้วเงินเฟ้อเกิดต้องทำอะไรครับถึงจะหยุดเงินเฟ้อ ต้องขึ้นดอกเบี้ย ไม่ขึ้นได้ไหมปล่อยให้เงินเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆได้ไหม ผมเคยถามทุกคำถามเนี่ยผมผมนั่งถามคือผมเป็นคนขี้สงสัยผมแบบอ้าวขึ้นดอกเบี้ยทำไมอ่ะทำไมไม่ก็เงินเฟ้อก็ปล่อยเงินเฟ้อดิถูกปะ ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไร นี่เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยนะว่าทำไมอเมริกาถึงทำแบบนี้ เพราะการขึ้นดอกเบี้ยทำให้เกิดอะไร ทำให้บริษัทเหนื่อย ทำให้คนเหนื่อยคุณจะกู้ซื้อบ้านไปไง เหนื่อย เศรษฐกิจก็จะซึมซึมเศร้าเหมือนปัจจุบัน อ่ะถูกปะ วันนี้คุณโอ้โหดอกเบี้ยขึ้นมาขนาดนี้คุณจะกู้ซื้อบ้านไปไงเริ่มคิดหนักแต่ก่อนต้องคิดไหม ไม่ต้องคิดซื้อบ้านมาเลยหนึ่งหลังเอาซื้อคอนโดอีกซื้ออีกหลังนึงเอาให้ซื้อให้กิ๊กอีกปุ๊บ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 ซื้อเต็มไปหมดเลยไม่ต้องคิดดอกเบี้ยมันถูกวันนี้ดอกเบี้ยขึ้นมาโอ้โห เป็นไง การบริโภคหายเลยนะครับแต่คำถามคือทำไมต้องขึ้นดอกเบี้ยทำไมไม่ปล่อยให้มัน ช่างมันเนี่ยเพราะอะไรครับ เคยมีบทเรียนแล้ว ถ้าดอกเบี้ยถ้าเงินเฟ้อขึ้นแบบไม่สามารถควบคุมได้จะอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหม เออ อเมริกาเคยเกิดไหม เคยปีไหนครับ ประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ประมาณช่วงนั้นใช่ดอก ใช่คล้ายๆภาวะปัจจุบันเลย นะครับเขาขึ้นดอกเบี้ยไปถึงเท่าไหร่ครับ เออตอนนั้นคือขึ้นดอกเบี้ยไปเกือบผมว่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คุณนึกภาพออกไหม คือระหว่างทางมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะขึ้นขึ้นลงลงแล้วยี่สิบ คุณคุณนึกภาพถ้ามันเกิดถ้ามันเป็นยี่สิบจริงๆอะไรเกิดขึ้น ที่ขึ้นไปยี่สิบเพราะอะไรครับ เพราะเงินเฟ้อมันไม่ลง คือขนาดขึ้นขนาดนี้เงินเฟ้อยังไม่ลงเลยนึกภาพออกปะ คือวิธีการที่เงินเฟ้อจะลงคือทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเท่านั้นเองนะ เพราะถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย พอเงินมันเฟ้อขึ้นไปเรื่อยสุดท้ายเนี่ยสิ่งมันจะเกิด worst case ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศตอนนี้ถูกปะ ที่ค่าเงินพังอ่ะ เออมีประเทศอะไร เวเนซุเอลาค่าเงินพังคือทุกคน write off พังหมดเลยนะ นั้นอเมริกาปล่อยไม่ได้สิ่งสำคัญที่สุดคือเฟดต้องดูแลเรื่องเงินเฟ้อ เท่านั้นเลยนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแทบจะแน่นอนเลยถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเศรษฐกิจเงินเงินเฟ้อเริ่มมาเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาอีก ขึ้นจนถึงจุดที่ ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะพังก็พังถูกปะ เพราะเขาต้องการให้เงินเฟ้อมันลง เพราะถ้าเกิดเขาคุมไม่ได้สุดท้ายอเมริกาจะเป็นไง พัง ยู เอส ดอลลาร์จะไม่ได้เป็น reserve ของโลกอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่อะไรครับ สำคัญที่สุดของ อเมริกา นะครับวันนี้เขาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่เขายังมีอยู่ในมือ มันคือเงินดอลลาร์ถูกป่ะ เขาสามารถพิมพ์ได้ นะครับแต่วันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็น reserve ของโลกแล้วกลายเป็นไงครับ ความเป็นมหาอำนาจเขาก็จะ หมดไปดังนั้นเรื่องนี้ คิดดีๆผมว่าต้องดูให้ดีว่าถ้าเกิดโลกมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันอยู่ดีมันไม่ใช่ digit เดียวตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเห็นสอง digit อะไรจะเกิดขึ้น ธุรกิจแบบไหนที่จะดี ธุรกิจแบบไหนที่จะดี นะครับ เราไปฝากเงินใช่ใช่พอถึงจุดนั้นคนก็ไปฝากเงินนะ เหมือนเหมือนตรงเนี้ยหลายๆคนไม่เล่นหุ้นแล้วนะ คนอเมริกาวันนี้หลายๆคนเขาคือเขาก็ซื้อซื้อพันธบัตรเลยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของเรามันยังน้อยอยู่ถูก <laughs> เอออันเนี้ยก็ต้องดูนะครับ พอมันสูงจริงๆเนี่ยมันแค่แค่ฝากเงินก็ก็ดีแล้วแต่หุ้นก็จะซบเซานะ ถูกไหมทุกอย่างเป็นไดเลม่าหมดเพียงแต่ว่าเราเราก็ต้องพยายามมองรอบด้านว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมถึงไม่จัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ผมถึงมีเหลือไว้สักยี่สิบ เผื่ออะไรที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ
ห้อง ไลน์ CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ที่